ไม่เอาแล้วนะ คัดหลีดท่าอื่นได้ไหมอะท่าไก่ย่างท่าเต่างอยลีได้ไหมอะ
โอ้ยครูขา
ท่านี้กำลังมาค่ะครู
แพ้สีอื่นหมด
โอ้ยทุกคน นี่คือการฝึกที่จริงจัง จงฟังเอาไว้ ธาตุไฟเป็นธาตุที่ร้อนแรงพร้อมจะแผดเผาทุกสิ่ง แรงอีก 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 ดีมากดีมาก แรงอีก ดีมาก ธาตุลม ผิวไหว นิ่มนวล พร้อมจะโหมกระหน่ำ พลิ้วอีก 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 พลิ้วอีกแรงอีกพลิ้วอีกแรงอีกพลิ้วอีกพลิ้วอีกแรงอีกแรงอีกพลิ้วอีกหลีกอิ้วพลิ้วอีกหลีก
เฮ้ย ทำอะไรลูก
พอดีหนูกำลังคัดตัวลีดอยู่ค่ะ
คัดตัวลีดแล้วเต้นบ้าเต้นบออะไรมันไม่ได้เป็น leader อะไรลูก
ครูเพ็ญศรีค่ะถ้าครูไม่รู้จักท่านี้คือเอามากค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือธาตุลมกับธาตุไฟคือกำลังแรงมากใน TikTok
คือครูต้องเต้นนั่นด้วยเหรอ
ครูต้องเต้นเป็นเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าครูเต้นเป็นนะคะครูจะเด่นกว่าครูสายชั้นอื่นอีกค่ะ
ใช่ค่ะไม่ยากไม่ยาก
ไฟหรือลมก่อนล่ะ
ไฟก่อนค่ะธาตุไฟ
อ่ะพอมันเป็นไฟใช่ไหม
ใช่ค่ะครูต้องมีกำลังภายในว่ามือเรากำลังร้อนแรง
มือเราถืออะไรอยู่น่ะ
เป็นไฟจะออกจากมือเราค่ะ
ไฟค่ะ เป็นไฟที่กำลังร้อน
ใส่
พร้อมนะคะ
อ่ะขวาก่อน1 2 3
ธาตุไฟ เป็นธาตุที่ร้อนแรง พร้อมจะแผดเผาทุกสิ่ง แรงอีก
สูง
แรงอีกแรงอีกครูคะแรงอีกแรงแรงอีกแรงอีก
ติง วัดกันเลยค่ะ
แรงอีก แรงอีกแรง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 อีกแรงอีกแรงอีก
แขนดังกึกเลยอ่ะ
โอ้ย
ทำไมไม่ต้องแรงขนาดนั้นนะจ๊ะ
ครูขานี่ธาตุไฟนะคะนี่ยังไม่ธาตุลมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะครู
หน้ามืดเลยอ่ะ
อุ๊ย
อุ้ยแสดง
ธาตุหน้ามืดไม่เคยมีนะคะ
ไม่ใช่ครูหน้ามืดเมื่อกี้แรงอีกแรงอีกแขนดังกึกด้วยหน้าก็มืดด้วยอ่ะ
ธาตุลมไหมคะ
ใช่ค่ะครูลองพัดลมค่ะ
ลองค่ะ
ธาตุลมเป็นธาตุที่นุ่มนวลพลิ้วไหว พลิ้วอีก
หมูได้นะ
พร้อมที่จะโหมกระหน่ำทุกอย่าง พลิ้วอีก
ลมหมุนแล้วค่ะลมหมุนแล้วมาแล้วค่ะ
พลิ้วอีก พายุทอร์นาโด
มาแล้วค่ะ
ไต้ฝุ่น
แรงอีก
แรงอีก
เร็ว
โอ้ยครูขาครูเป็นไรคะ
ครูเหมือนหน้ามืดอ่ะ
อุ้ยครูขาธาตุลมเข้าเหรอคะธาตุลมเข้าแทรกหรือเปล่า
สภาพนี้ไม่น่าธาตุลมแล้วแหละ น่าจะธาตุไฟแตกแล้วแหละ เอายาดมมาเอายาดมมา
ไม่เอาแล้วนะ คัดหลีกท่าอื่นได้ไหมอะท่าไก่ย่างท่าเต่างอยลีได้ไหมอะ
โอ้
โอ้ยครูขา
ท่านี้กำลังมาค่ะครู
แพ้สีอื่นหมด
โอ้ย
ไปซ้อมก่อนไปเดี๋ยวครูนั่งพักก่อน
มาเร็วพวกเรารีดพร้อม
ธาตุอะไรเราอ่ะ
รีดพร้อม ชัดธาตุดิน
อุ๊ย
ธาตุไฟและธาตุลมและธาตุดิน
อ่ะเหลือย แรงอีก
แรงอีก พลิ้วอีก
ผิวอีก
ลื่นไหลอีก
ดินเหนียวดินเหนียวยังไงเหนียวมันยังไง
ฮัลโหลผอ.คะเราเลื่อนกีฬาสีออกไปปีหน้าได้ไหม
เอาลมพัดดีเอาลมพัดดีพัด
ห้องเด็กนักเรียนห้องครูไปสีนะคะเหมือนเขาซ้อมลีดมันไม่เหมือนลีดอะค่ะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า